ดาวและเดือนที่อยู่สูง อยากได้ต้องปีนบันไดสูง คนเรามีชิ้นงานมากมายในชีวิต ชิ้นงานไหนสำคัญที่สุด จงทำชิ้นสำคัญที่สุดก่อนเสมอ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หนูเห็นพ่อชอบหยุดอ่านพระบรมราโชวาท ที่ติดอยู่หน้าห้องเรียนของหนูเป็นประจำ และด้วยความมีศรัทธาใน 36 แผนที่ชีวิตของพ่อ พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่เอง ที่ช่วยเป็นแผนที่ชีวิตให้หนูได้ประสบความสำเร็จในชีวิต โดยมีพ่อของหนูเป็นต้นแบบที่ดีค่ะ หนูชื่อน้ำค่ะ หนูอยู่กับพ่อและแม่ในบ้านหลังเล็กๆ แต่ก็มีความสุขมาก เพราะพ่อของหนูเป็นคนดีคนดีค่ะ
เสี่ยงดวงไหมครับงวดนี้ฝันดียังครับ
พ่อไม่เล่นการพนันทุกชนิด
ไม่หรอกครับ
พ่อไม่ดื่มเหล้า พ่อไม่เที่ยวเตร่ พ่อขยันทำงาน พ่อช่วยสอนการบ้านให้หนู เป็นสามีที่ดี และมีน้ำใจกับทุกคนค่ะ
พ่อน้ำ ว่างไหม ขอแรงช่วยยกตู้ลำโพงหน่อย
ได้ได้เดี๋ยวตามไป
พ่อไม่เหนื่อยเหรอ
ไม่หรอกลูก ในหลวงสิ ยิ่งทรงงานหนักกว่าเรา เสียสละมากกว่าเราเป็นร้อยเท่าพันเท่านะลูก เราควรทำดีมากๆ เพื่อทดแทนบุญคุณในหลวง ทำการบ้านเสร็จหรือยังลูก
หนูทำเสร็จแล้วค่ะ
เก่งจังเลยลูก
หนูโตขึ้นหนูจะเป็นคุณครูค่ะ
คนเราใฝ่ฝันยังไง ก็ได้อย่างที่ใฝ่ฝันนั่นแหละลูกเอ้ย ดาวและเดือนที่อยู่สูง อยากได้ต้องปีนบันไดสูง คนเราทุกคนมีชิ้นงานมากมายในชีวิต ชิ้นงานไหนสำคัญที่สุด จงทำชิ้นสำคัญที่สุดก่อนเสมอ จำไว้นะลูก นี่เป็นพระบรมราโชวาทของในหลวง ที่ทรงรักและห่วงใยคนไทยทุกคน สาธุ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
พ่อจ๋าหนูให้พ่อจ้ะ หนูอยากมีของขวัญให้พ่อมากกว่านี้ แต่
ของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตของพ่อก็คือ ผลงานที่ดีที่สุดในชีวิตของลูก
หนูจะตั้งใจเรียนหนังสือค่ะ ดาวและเดือนที่อยู่สูง อยากได้ต้องปีนบันไดสูง คนเราทุกคนมีชิ้นงานมากมายในชีวิต ชิ้นงานไหนสำคัญที่สุด จงทำชิ้นสำคัญที่สุดก่อนเสมอ หนูจำได้ค่ะพ่อ หนูจะพยายามที่สุดค่ะ ชิ้นนี้แหละสำคัญที่สุดแล้ว พ่อบอกว่าของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตของพ่อก็คือ ผลงานที่ดีที่สุดในชีวิตของลูก หนูจะพยายามค่ะ เล่มนี้อ่าน10 รอบแล้ว ต้องสอบได้ ต้องสอบได้ สวัสดีค่ะพ่อ ของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตของพ่อกลับมาแล้วค่ะ
คุณครูมีหนุ่มมาจีบหรือยังเหรอ
อุ๊ยพ่ออะ
อาจารย์ครับ มีปากกาเขียนแผ่นซีไหมครับ
อ๋อมีค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ อาจารย์ชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อน้ำค่ะ
ผมมาทีครับ อาจารย์สอนห้องไหนครับ เดี๋ยวผมจะไปส่งครับ
ชั้นป.3 ค่ะ ถ้าหนูมีครอบครัว หนูจะเป็นต้นแบบที่ดี เป็นคนดีเหมือนที่พ่อเป็นค่ะ หนูจะเป็นครูที่ดี เพื่อตอบแทนแผ่นดินของพ่อหลวง
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง กี่ล้านหยาดเหงื่อที่พ่อหลังเพื่อคนไทย
เป็นเจ้าฟ้าที่ยืนข้างล่าง แบกไพร่ฟ้าเอาไว้บนไหล่ อยากรู้พระองค์เคยคิดเหนื่อยบ้างไหม
ทรงพระเจริญ ยิ่งยืนนานขอจงทรงพระเกษมสำราญเพราะวรกายและพระทัยทรงพระเจริญพระเจ้าอยู่หัวของชาวไทย จากใจพระโสกนิกรของพระองค์